สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆ จากหนังสือชื่อมรรควิธีที่ง่ายค่ะ เป็นหนังสือที่รวบรวมคำสอนจากพระพุทธเจ้าโดยตรงเลยที่เราเรียกว่าพุทธวจนะอะค่ะ เนื้อหาหลักๆก็คือเส้นทางสู่ความพ้นทุกข์ มาลองดูกันนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
ครับ สวัสดีครับ คือเอกสารชุดนี้เนี่ยเขาเน้นมากๆเลยว่าไอ้หนทางหรือปฏิปทาที่ว่าเนี่ยมันมีอยู่จริงแล้วก็ เป็นสิ่งที่คนปฏิบัติเนี่ยสามารถรู้เองเห็นเองได้เลยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเชื่ออย่างเดียว แต่ต้องลงมือทำแล้วจะค้นพบเอง
น่าสนใจจังค่ะคำว่ามรรควิธีที่ง่ายนี่ฟังแล้วแบบ เอ๊ะ หรือว่าทางพ้นทุกข์มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด พระองค์ท่านตรัสถึงหัวใจหลักๆ ของหนทางนี้ไว้ว่ายังไงบ้างคะ
ท่านตรัสถึง หนทางอันประเสริฐนะครับที่ประกอบด้วยองค์ 8 ประการ หรือที่เราคุ้นเคยกันดีคืออริยมรรคมีองค์ 8 นั่นแหละครับ ก็มีตั้งแต่สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ไปจนถึงสัมมาสมาธิ แต่สิ่งที่แบบน่าสนใจเป็นพิเศษคือ ท่านเปรียบทางนี้เป็นว่ากัลยาณวัตรข้อปฏิบัติที่ดีงามมากๆ แล้วก็มีบันทึกว่าท่านกำชับไว้เลยนะฮะกำชับด้วยความเป็นห่วงจริง ๆ ว่า เธอทั้งหลายอย่าเป็นบุรุษพวกสุดท้ายของเราเลยอะไรแบบเนี้ย
โห ฟังแล้วรู้สึกได้เลยนะคะ ถึงความห่วงใยของพระองค์ท่าน หมายความว่าทางนี้มันมีโอกาสจะหายไปง่ายๆหรอคะ เพราะอะไรคะ เพราะมันยากหรือว่าคนอาจจะ ลืมๆกันไป
คือในเอกสารไม่ได้ลงรายละเอียดตรงๆครับว่าทำไม แต่ก็อาจจะตีความได้ว่า การที่คำสอนกับการปฏิบัติจริง มันจะยังอยู่ได้เนี่ยมันต้องอาศัยคนรุ่นหลังๆ ช่วยกันใส่ใจ ไม่งั้นมันอาจจะขาดช่วงไปได้ เหมือนเป็นมรดกที่ต้องช่วยกันดูแลนะครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ งั้นถ้าเราจะเดินบนทางนี้จริง ๆ จุดเริ่มหรือว่าการปฏิบัติที่สำคัญที่สุดคืออะไรคะ เห็นมีพูดถึงเรื่องการเห็นตามที่เป็นจริงด้วย
ใช่ครับ ใช่เลย อันนั้นคือหัวใจสำคัญเลยครับ การเห็นตามที่เป็นจริง ก็คือการมองเห็นธรรมชาติของสิ่งต่างๆ อย่างที่มันเป็นจริงๆอะครับ อย่างเช่น เห็นว่าตาเราเนี่ยหรือรูปที่เราเห็น หรือแม้แต่ความรู้สึกต่างๆ สุขทุกข์เฉยๆ ทั้งหมดเนี่ยมันไม่เที่ยงนะ มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรอยู่คงที่ถาวร
การเห็นความไม่เที่ยงนี่เอง ที่เป็นกุญแจสำคัญ
ถูกต้องครับ เพราะเมื่อปัญญาเราเห็นตามจริงแล้ว เห็นความไม่เที่ยงไม่แน่นอนควบคุมไม่ได้จริง ๆ เนี่ย จิตมันก็จะค่อยๆคคลายความกำหนัดยินดี ความยึดมั่นถือมั่นลงไปเอง การละนันทิ
นันทิ
ครับ คือความเพลินความติดใจในอารมณ์ต่างๆเนี่ยพอละได้ปุ๊บสิ้นนันทิ สิ้นราคะ ก็สิ้นทุกข์เลย
โห ชัดเจนมาก
ครับ แล้วก็มีอีกประโยคหนึ่งที่ทรงพลังมากๆ คือ ผู้ไม่เข้าไปหา ย่อมเป็นผู้หลุดพ้น
ไม่เข้าไปหา คือไม่เข้าไปยึดติด
ใช่ครับ ไม่เข้าไปยึดติดในอะไรเลยก็จะหลุดพ้นได้
อืม งั้นแสดงว่าการเห็นตามที่เป็นจริง จนเห็นความไม่เที่ยงเนี่ย มันก็ต้องโยนกับสัมมาทิฏฐิที่เป็นข้อแรกเลยสิคะ เหมือนเป็นฐานสำคัญมากๆ ที่จะทำให้ข้ออื่นๆ มันถูกทางไปด้วย
ถูกต้องเลยครับ เป็นความเชื่อมโยงที่ใช่เลย สัมมาทิฏฐิในระดับที่ลึกซึ้งจริง ๆ ก็คือปัญญาที่เห็นความจริงแบบนี้นี่แหละครับ การเห็นความไม่เที่ยง ทุกข์ และก็อนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตนเนี่ย มันเป็นฐานให้เกิดความเบื่อหน่าย คลายกำหนัด หรือที่เรียกว่า นิพพิทาวิราคะ ซึ่งก็จะนำไปสู่ความหลุดพ้นหรือวิมุตติตามลำดับไปครับ
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องที่น่าสนใจคือมีแนวทางปฏิบัติหลายแบบด้วยใช่ไหมคะ มีทั้งแบบที่ดูเหมือนจะยากง่ายช้าเร็วต่างกันไป
ใช่ครับ มีจำแนกไว้ 4 แบบเลย คือ ปฏิบัติลำบากรู้ได้ช้า ปฏิบัติลำบากรู้ได้เร็ว แล้วก็ปฏิบัติสบายรู้ได้ช้า และปฏิบัติสบายรู้ได้เร็ว
อ๋อ
ตรงนี้ก็แสดงให้เห็นว่าท่านเข้าใจนะครับว่าคนเรามันต่างกัน พื้นฐานจริตนิสัย ความพร้อมมันไม่เหมือนกัน
เหมือนกับจะบอกว่า ไม่ว่าจะมาแนวไหน ถ้ารู้หลักแล้วก็มีโอกาสถึงเป้าหมายได้เหมือนกัน
ประมาณนั้นเลยครับ คือแม้รายละเอียดวิธีปฏิบัติ หรือความรู้สึกตอนทำอาจจะต่างกันไปบ้างนะ แต่เป้าหมายสุดท้ายเนี่ยก็คือการสิ้นไปของอาสวะ
อาสวะ กิเลสที่หมักหมม
ครับ กิเลสที่มันนอนเนื่องอยู่ในใจเราเนี่ย พอมันหมดไปก็หลุดพ้นจากทุกข์ได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะมาด้วยวิธีที่รู้สึกว่าลำบากหรือสบาย จะเห็นผลช้าหรือเร็วก็ตาม
ค่ะ สรุปแล้วนะคะ จากที่เราคุยกันวันนี้ สิ่งสำคัญที่ได้จากมรรควิธีที่ง่ายเนี่ย ก็คือหนทางดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าท่านชี้ไว้ มันมีอยู่จริง ก็คืออริยมรรคมีองค์ 8 และหัวใจที่จับต้องได้เลยคือ การฝึกปัญญาให้เห็นสิ่งต่างๆ ตามจริง โดยเฉพาะเห็นความไม่เที่ยง ซึ่งก็จะนำไปสู่การคลายความยึดติด หรือนันทิที่เป็นต้นต่อทุกข์นั่นเองนะคะ
ครับ และประเด็นนี้ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ในยุคสมัยที่อะไรๆก็เร็วไปหมด คนมักจะหาทางลัด หาอะไรง่ายๆ สบายๆเนี่ย การกลับมามองคนทางแบบพุทธวจนะ ที่เน้นให้เราลงมือปฏิบัติเองจริง ๆ จังๆ เพื่อให้เกิดการรู้เองเห็นเองเนี่ย มันจะยังเป็นสิ่งที่ เข้าถึงได้ไหม มีความหมายแค่ไหน และจะเอามาปรับใช้ในชีวิตจริงของคนยุคนี้ได้มากน้อยแค่ไหน ก็เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจ ให้แต่ละคนลองนำไปคิดต่อดูนะครับ